คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตมันเหมือนวิ่งอยู่ในเขาวงกตหาทางออกเท่าไรก็ไม่เจอ ผมเคยเป็นนะ ช่วงหนึ่งของชีวิต ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันตีบตันไปหมดทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง โปรเจกต์ที่ตั้งใจไว้ก็ล้มไม่เป็นท่า ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็เริ่มสั่นคลอน ผมเริ่มโทษโชคชะตา โทษคนอื่น โทษทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ยกเว้นตัวเอง ผมจมอยู่กับความรู้สึกนั้นนานพอสมควร จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้คุยกับคุณยายของผม ท่านอายุมากแล้ว แต่สายตาท่านยังคงฉายแววของความเข้มแข็ง ท่านบอกผมว่า หลานเอ๋ย ชีวิตคนเรามันก็เหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเล มีคลื่นลมแรงบ้าง เบาบ้าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ ตัวเราต้องไม่ยอมแพ้ต่อคลื่นลมเหล่านั้น คำพูดของคุณยายจุดประกายความคิดบางอย่างในตัวผม ผมเริ่มมองย้อนกลับไปในสิ่งที่ผมทำ ผมพบว่าจริง ๆ แล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาหรือคนอื่น แต่อยู่ที่ตัวผมเอง ผมเริ่มท้อแท้ หมดกำลังใจ และที่สำคัญที่สุดคือ ผมยอมแพ้ให้กับตัวเอง ผมปล่อยให้ความกลัวและความไม่มั่นใจเข้าครอบงำจิตใจ จากวันนั้นผมตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมเริ่มตั้งเป้าหมายเล็กๆ และค่อยๆทำมันให้สำเร็จทีละอย่าง ผมเริ่มเรียนรู้ที่จะล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ ผมเริ่มมองความผิดพลาดเป็นบทเรียน และที่สำคัญที่สุดคือ ผมเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง ผมตระหนักว่าอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราต่างหาก ผมใช้เวลานานพอสมควร แต่ในที่สุดผมก็สามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมาได้ ผมได้เรียนรู้ว่าไม่มีอะไรหยุดคุณได้ ถ้าคุณยังไม่หยุดตัวเอง จงจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากจำนวนครั้งที่คุณล้ม แต่วัดจากจำนวนครั้งที่คุณลุกขึ้นสู้ต่างหากครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นประโยชน์ และเป็นกำลังใจให้คุณนะครับ